วันนี้เป็นบรรยากาศของสวนวิภาภิรมย์ช่วงเย็นค่ะ วันนี้ด้วยความที่ฝนเพิ่งจะหายตกไปสักประมาณ3โมงกว่าๆนิดๆนะคะทำให้วันนี้กลุ่มเด็กที่จะมาเล่นตอนเย็นๆเลยเนี่ยส่วนใหญ่จะเล่นพวกฟุตบอลแล้วก็ขี่จักรยานกันเนี่ยเด็กๆก็จะไม่กล้ามาทำให้วันนี้สวนโล่งมากนำสามารถออกมาวิ่งโรลเลอร์ได้ในช่วงเย็นปกตินำต้องวิ่งกลางคืน ที่สวนวิภาภิรมย์นะคะจะ ปิด ประมาณ3 ทุ่ม3 ทุ่มนะคะ แล้วก็เปิดเวลาตี 5ซึ่งเช้ามากๆ และในช่วงเวลาที่เช้าๆแบบนั้นนะคะ ก็จะมีคนที่เริ่มมาออกกำลังกายมาเดิน แล้วก็มาวิ่งจะเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะคะ ส่วนช่วงเย็นๆเนี่ยก็จะมีผู้ใหญ่บางท่านนะคะ มาวิ่งรอบสนามนะคะ ส่วนนำก็นี่เลยค่ะ ของนำก็โรลเลอร์เบลดค่ะ เหมือนเดิมค่ะ วันนี้นำก็จะวิ่งได้ยาวหน่อยเพราะว่าจะไม่มีสิ่งกีดขวางมากนะคะ จะไม่มีใครมาเล่นบอลมาขี่จักรยานช่วงนี้นะคะ ก็ต้องรีบเก็บสกอร์ในการวิ่งก่อนนะคะ เพราะดำจะวิ่งก็ค่อนข้างจะหลายรอบหน่อยนะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงชั่วโมงครึ่งค่ะ